อย่างนี้มีมาแน่ เดี๋ยวถ้าว่า
บาม
ปิดปากปิดปากปิดปากนะ โอเคอ่ะต่อ
พี่เจขึ้นไม่ได้
โอเคอ่ะนั่งพักก่อนนั่งพักก่อนเป็นไงบ้างครับบอกกล้องก่อนเป็นไงบ้าง
สนุกมาก
เอาอีกไหมนะ
หนึ่งสองสาม
ระวังขา บามใกล้ๆหน่อยบาม
ไป
อย่าพูดอย่าพูดนะปิดปากไว้ ปิดปากไว้เลยนะ
เต็มหน้าแล้ว
สีมาก
ปิดปากไว้นะปิดปากไว้นะปิดขาปิดขา
เย้ฉันว่าชนะ
ปิดขา
เหนื่อยแล้วเหนื่อยก่อนพักก่อน สั่งน้ำมูกด้วย
เราขอขึ้นไปก่อน
นั่งก่อนนั่งก่อนเดี๋ยวไปเข้าไป
ไม่ไม่
เจ็บแล้ว
พักก่อน เป่าด้วยเป่าชี้เป่า
ตีขารอ ตีขารอทางนี้ทางนี้ก่อนครับทางนี้ไว้ ตีขา
ไปนู่นเนี่ย
เอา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 
ฉันจะชนะได้ตอนนี้
ตีขาตีขาเร็วไปมา
ฉันจะนำเธอไปสู่ชีวิตที่ฉันแล้วมาเถอะ
โอ้โห เพื่อนชนะอ่ะ
เธอว่าเธอ
ยืนตรงนี้ยืนยืน
อีก
เอาอีกเหรอ
พักก่อน
นี่หนูยืนได้แล้วตอนนี้เราก็จะโดด
กระโดดดึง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 
ตอนหนูทำท่าตอนหนูทำท่าไหนให้ดู ตอนหนูทำท่าไหนให้ดู
ชี้
ฮะ ยายเป็นบอกพอแล้ว เอา เอา เอา
ไปต่อ
ไปต่อ
ปิดปาก
เออ มันถือมาจากไหนวะ
ไม่ได้ว่ายน้ำ
เร็ว
โอ้ย พี่อายเก่ง พี่อายว่ายน้ำได้แล้ว
เมื่อ เมื่อ เมื่อ
ทำมือเหมือนพี่อายด้วยเร็ว
ขอมือที่มันทำนี่
ถ้าแบบไม่ใช้มือได้หนูทำแบบ อย่าดีนะ อย่าที่นั่งพอแล้วนะจ๊ะ นั่งพอแล้ว
ว่ายกลับเลยไหม
มาถึงตรงนี้
เอาไปเร็ว ไปเร็ว ไปฝั่งนู้น
พี่อายมาเร็ว พี่อายมาเร็ว
พี่อายเร็ว ไปฝั่งนู้น ไปเร็ว เร็ว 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 ไปเร็ว ไม่ตีขาจะไปแล้ว
เดี๋ยวเราไปแก้หลังเลย
ไปทำด้วย อ่ะ เอาเลย
ไม่เอา ไม่ตรงนู้นก่อน
ตรงไหนอะ เอาตรงนู้นอะ ทำไง น่ะ เอาไป ตีขาเลย น่ะ มาแล้ว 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 โอ้ย โอ้ย
ตำรวจจะออกตัวแล้วนะคะ
เอาไป
ตำรวจเร็ว เร็วนะ ตำรวจออกทางแม่ ทางนี้ ทางนู้น ทางนี้ ทางนั้นไปทางนี้ เออ ทางนั้น ทางนี้สวรรค์ ทางนี้สวรรค์ มา บ้านนู้น
ปิดปาก
บอกว่ามีคน
ปิดปากเลย ปิดปากเลย หลุดยากไปนู่นแล้วเลย
พี่เอาทางนู้นนะ
ไปเร็ว ไปเร็ว เราไว้แข่งกัน
ยังไง ยังไงผู้ใหญ่ก็ไม่ชนะเด็กหรอก บ้า ว่าแข่งกันกับหนูสิ คนที่หนึ่งก็คือคนนี้ ฉันใกล้จะถึงเส้นชัยแล้วนะจ๊ะ ฉันรอเธออยู่ตรงนี้นะคะ
สู้ๆ สู้ๆ เร็ว
วันที่หนึ่งคือตรงนี้
เร็วเร็ว เราไปถึงก่อนแล้วถึงก่อนแล้ว ปิดปาก เร็วรีบมารีบมารีบมาปิดปากมองมองมองตรงๆเออโอเคปิดปากปิดปากตลกจัง
มาที่ถึงก็คือตรงนี้นะ
เร็ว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  เร็ว
อืมอืม
เร็วเร็วเร็วเย้อ้าวเย้ด้วย
เย้
พักก่อน
หนูไม่ทำเลยหนูชอบ
ปิดปากนะปิดปากเลยนะ
เดี๋ยวหนูจะสอนอาทิให้ว่ายน้ำเร็ว อ่ะว่ายน้ำเหมือนอายนะอย่าอายสอน
น้องไม่รู้น้องไม่
หนู
รู้เหรอ
ลอยตัวอย่างนี้แล้วก็ตีขา
อ่ะ
แล้วก็
อ่ะ
มาตามอายมา
อืมอืมอืม
ว้าว ว้าว ว้าว
อ่ะลอยตัวลอยตัวลอยตัว ปลาดาวเหรอ
ที่เป็นบาดาว
อ่ะจับมือกันนะจับมือกันนะ จับมือกัน เอาเลยอ่ะลอยตัว
ลอยดีมาก
ลอยไม่ได้
ลอยได้
ลอยตัว
จับมือแล้วลอยตัวเร็ว
ลอยไปได้อยู่นี่
ลอยตัว
ดูหน้ามันปิดปากเลยตลกมากเลย
ไหนที่ลอยได้ไหม ที่ลอยได้ไหมเฮ้ยลอยได้เหรอ
บ้านดูหนูดิ
เฮ้ยลอยได้ไงอ่ะ
บ้านหนูอยู่เฉยๆนะ
เหรอ
บ้านหนูอยู่เฉยๆดูหนูอยู่เฉยๆ
อ่ะที่ทำอย่างนี้ที่ทำ กางแขนกางขาด้วยกางขากางขาไม่เออเอาโอเคลอยไว้นะลอยไว้เออลอยไว้ ให้ลอยไว้สิ ลอยไว้ลอยไว้อ่ะกางแขนกางขาด้วย
ปิดปาก
กางขาอ่ะทำมือก่อนกางมือไว้อย่างนี้อ่ะลอย เออเอา
บ้าน พี่ดูไอสิ
ไปไป
โอ้ย
บายบาย
ฉันด้วยฉันด้วยลูกปลาดาวอยู่ตรงนี้ มาหยุดแป๊บนึงนะไปฝั่งนู้นต้องอยู่ฝั่งนู้นก่อน
ปิดปากแล้วน้ำไม่เข้าปากปะดีขึ้นไหมดีขึ้นไหมดีขึ้นไหมไหนแล้วปิดปากไง
บ้านดู
โอ้
ไม่เคย
ฮะ
บ้านมานี่ก่อนดูหนูก่อน บ้านที่ไปตรงนั้นค่ะ
ไม่ทำอะไร
บ้านเมื่อกี้ต้องหนูทำอย่างเงี้ยหนูลอยขึ้น ก็ลอย
ไปทางไหนเอาว่ายว่ายไปว่ายไปว่ายไปเร็ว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 ปิดปากนะปิดปากนะ
หนูว่ายกลับหลังเอง
เฮ้ย เร็วเร็วเร็วว่ายไปว่ายไป ปิดปากนะปิดปากนะ ถึงยัง
ถึงแล้ว
ถึงยังเร็ว เร็ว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 ถึงยังถึงยัง
ถึงแล้วนะบ้าน้เรียงแถวเล็กกลางใหญ่
เย
บ้านเล็กอยู่นี่กลางอยู่นี่ใหญ่อยู่นี่
อืม อืม
ช่วยเล่นดูหน่อย
ทำไมอ่ะ
ดูหน่อย ชี้ลงมา
แล้วทำอะไรอ่ะ
ว่ายน้ำแข่งกันไหมเล็กอยู่นี่เรียงลำดับเล็กอยู่นี่ใหญ่เอ้ยเล็กอยู่นี่กลางอยู่นี่ใหญ่อยู่นี่บางต้องอยู่นี่ด้วย
เนี่ยมาดูน้องด้วยมา
ไม่บางต้องอยู่ตรงนี้เพราะว่าบางเป็นผู้แข่ง1 2 3 แข่งลอยตัวกัน
อะไรนะยืนไหม ยืนไม่ถึงเหรอ
เหนื่อยยังไปพอแล้วชี้กลับบ้านไป
ไม่เอา
ชี้กลับบ้านไป
ไม่อยากเล่นอีก
พี่กลับบ้านยัง
ยัง
ไม่กระโดดนะเป็นบันไดนั่งลง
อ่ะเดินดีๆเดินลงมา
บามดูนี่นะ
อืม
เดี๋ยวทำท่าใหม่ให้ดู บาม บังดูนี่นะ
ปิดปากไว้นะ
หนึ่งสองสาม แข่งลอยตัวกันแบบปลาดาว
อ่ะลอยตัวปิดปากเอากลางมือไว้กลางมือไว้ อ่ะ โอเคอ่ะ
ไม่กำลังสนละ
ปุ๊บ
นี่ไงมาแล้วนี่
ต้องใหญ่มาแล้ว
ได้ไหม อ่ะปีนขึ้นอ่ะปีนฝั่งนู้นอ่ะ โอเคอ่ะ
พี่ดู
โอเค อย่าโดดนะ
ก็
อ๋ออะไรอ่ะ
เว้ยค่ะเว้ยค่ะเป็นสำอาง
เฮ้ย ท่าอะไรอ่ะเฮ้ย
ต้องกินให้เป็นจะได้แบบเร็วโอ้โอ้โอ้
อืมอืม
บาง
อ่ะไปไปว่ายไปปิดปากแล้วว่ายไป
บางดูนี่นะ กินนิ้วนิ้ว
อืม
ปิดปากปิดปาก
ใต้น้ำ บางดีดนิ้วใต้น้ำ
ถึงไหมถึงไหมถึงไหม
บางดูนี่นะ
เอ๊
บางดูนี่บางดู บาง
ยืนถึงไหมนี่ต้องยืนตรงนี้น้องยืนถึงเอออ่ะยืนเลยเออ
บางดูนี่
ถึงใช่ไหม
บางดูหนูก่อน บางดู
อย่าดิ
รอบนี้
อย่าดิ
บางดูรอบนี้ บางดูรอบนี้
ขอดูหน้าหน่อยดิ
ขอดูหน้าหน่อยดิ
บางดูไปเร็วบางดูนะ
มาดิกระโดดเลยกระโดดเออไม่กล้าเนาะ
พี่ต้าลองทำเหรอ พี่ลองทำอีกรอบหนึ่งก่อนไม่มีใครรับ
น้องเป่าน้ำไม่เป็นเลย โอเค ว้ายว้ายว้ายทำไมเซอ่ะ
บางอยากให้มีคนรักหนูบ้าง
เฮ้ยเดี๋ยวปิดปากปิดปากนี่นะ โอเค
หนูก็บิน บ้าไปก่อนกลัว
ฮะ หนึ่งสองปุ๊บ ที
อุ๊ พี่เข้าใจหรือยังว่าน้องมันเผลอไม่ได้เลยอ่ะเออ
เพราะมันดื้อ
เออมันเผลอไม่ได้เลย
หลับตาหลับตา หลับตา
ด้วย
หลับตา
พี่ไอ
หลับตา
หนูจะกระโดดลงจากไม่กล้า
พี่ไอเล่นไปพี่ไอเล่นไป
ต้องรอนะ ที่เวลาต้องรอนะต้องเรียกอ่ะ ทีละคนนะ
บ้านใหญ่ทางได้ไหมอ่ะ
อ่ะ
อาชิ
รอก่อนรอก่อนอ่ะไปต่อคิวต่อคิวอ่ะ
พี่ไอเล่นเลยถ้าพี่ไอไม่เล่นกันใหญ่เลยแล้ว
อ้าวโอเคอ่ะ เห็นไหมต้องรอใช่ไหมถ้าไม่รอมันจะยังไง
เอาอีกรอบนึง บ้ามจมน้ำ
มันจะยังไง หนึ่งสอง
บ้ามอยากเอาอีกรอบนึงอ่ะ
ผมเรียบเลย
ก็ไป
อยากเอาอีกรอบนึง
ผมเรียบเลย
ไปเล่นแบบนั้นก็ขึ้นพี่ไอไม่ต้องเล่นแล้ว
เอาไปไหว้ไปที่ไอไหว้ไปเดี๋ยวไปไหว้ไหว้ไปมาดีกว่า
ไป
ออกกำลังกายด้วย
หนูเขาจะโดด
อ่ารอบหนึ่งอ่ะ โอเคอ่ะไหว้
เอาไปว่ายไปมาไป
บัม
โอ้ย
เอาว่ายไป
นี่อ่ะ
เช็ดหน้าให้เขาสิ อ่า
พอแล้วมั้งน้องอ่ะพอยัง
เอาว่ายเร็วรถขึ้นแล้วพอแล้ว
ไม่พอ
อ่ะมา
มาไม่ว่าเป็นรถ
พอนะ
ไม่พอ
ไม่พอเหรอ หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองตุ้มอ้าวพี่ครับ